สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Secret Cosplay นั่นเอง วันนี้นะคะเพจจะแต่งคอสนะคะ เป็น Yelan ค่ะ จากเกม Genshin Impact นั่นเองค่ะ ฉันคิดว่า Yelan ตาสีฟ้ามาโดยตลอดค่ะ จนกระทั่งวันนี้เป็นวันแต่งหน้านะคะ อีฉันเพิ่งรู้ว่านางตาสีเขียวค่ะ โอเคค่ะ วันนี้จะลงรองพื้นนะคะ วอร์มรองพื้นนิดนึงเนาะ
อันดับแรกนะคะอีฉันก็ได้ทำการติดสติกเกอร์ตาสองชั้นก่อนนะคะ แล้วก็ทำการลงรองพื้นลงไปที่หนังหน้าของเรานั่นเองจ้า
ใช้แป้งนะคะในการลงทับในวันนี้นะคะแป้งนี้ราคาถูกมาก คือล่าสุดอะไปเช็คในเว็บหมดแล้วจ้า แต่ว่าถ้าในช็อปน่าจะหาได้อยู่นะวันนี้เราแต่งหน้าอยู่บ้านค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องมีงานผิวอะไรแบบ ให้มันดูแบบปกปิดเนียนขนาดนั้น แต่ถ้าอยากให้เนียนๆก็แนะนำลงคอนซีลเลอร์ก่อนเด้ออ่ะต่อไปค่ะ ดิฉันต้องการการกดคิ้วนะคะ ในการแต่งคอร์ส Yelan ในวันนี้นะคะ คือคิ้วน้องจะบอกว่าค่อนข้างที่จะบางเลย แต่คิ้วดิฉันก็ค่อนข้างที่จะหนาเลยนะ นี่นะคะคืออายแชโดว์ที่เราใช้ในวันนี้กันก็คือ OBBO Signature Palette นะคะ จะเป็น palette ที่แบบเป็น everyday look เลยนะคะ เราจะใช้เป็นสีไหนดี ใช้เป็นสีนี้ สีออกที่เป็นแบบว่าส้มๆ ก็คือถ้าใครตามดูเทปฉันมาตั้งแต่แบบ EP ก่อนๆ ก็จะเห็นว่าฉันจะชอบใช้สีออกส้มๆมาก เพราะอะไรคะ เพราะเวลาเราใช้สีออกส้มๆเนี่ยตาเราจะดูสว่างค่ะ ลงไปที่หัวตานะคะ คือเราจะค่อยๆลงเพราะเรากลัวสติกเกอร์หลุด แล้วก็ขัดขึ้นมานิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ สองข้างให้มันเท่ากันนะคะ ไม่ต้องแปลกใจทำไมแสงไม่ค่อย balance นะคะ ฉันใช้กล้องมือถืออัดค่ะ โอเค เราจะประมาณนี้นะคะ เราจะลงให้มันสูงกว่าชั้นพับตาของเราขึ้นมา ค่อนข้างเยอะค่ะ ฉันจะว่าหลายๆคนเนี่ยฉันชอบคลิปแต่งหน้าฉันมากนะคะ แบบเมื่อไหร่คุณเพจะลงคลิปแต่งหน้าอีก ฉันจะบอกว่าคลิปแต่งหน้าแต่ละคลิปนะคะ บางทีก็แต่งบ้างไม่แต่งบ้างขี้เกียจบ้างนะคะ ก็สามารถไปตามผลงานได้ที่แฟนเพจนะคะ หรือไม่ก็ Facebook นะคะ อันนั้นก็คือแบบอัพผลงานตลอด แต่ก็ไม่ได้อัพคลิปแต่งหน้าด้วยล่ะ เห็นปะเนี่ย อันนี้คือสีอายแชโดว์มาเยอะเกินไป มันจะตกใต้ตาอย่างนี้นะคะ ให้ปัดทิ้งนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่แบบว่าbeauty blogger หลายคนใช้นะคะ ก็คือทำอย่างนี้ คือมันเป็นการแบบว่าลงกันเขาเรียกไงดีล่ะอายแชโดว์ตกลงมาหรือไม่ก็ในกรณีของว่า shading ได้ด้วยนะคะ มันก็จะดูละมุนละมุนตุ้นๆนิดนึงนะคะ วิไลเปิดแล้วชีวิตนี้ก็จะแบบว่าวุ่นวายวุ่นวายหน่อยๆลงบล็อกตาแบบนี้ ก็ลงสูงกว่าชั้นพับตาขึ้นมาในเลเวลหนึ่งนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันมองไม่เห็นนะคะ เวลาตอนเราแบบหลับตาเนี่ย ล่าสุดแกฉันมีเรื่องอะไรจะเล่า ก็คือฉันอะได้ไปแต่งหน้าให้งานงานหนึ่งมา ฉันจะไม่ขอเอ่ยว่างานอะไร ฉันไปแต่งหน้ามา ฉันรับแต่งหน้ามา แล้วก็คือแบบว่า ฉันงงใจมากแม่ ก็คือแบบฉันไปรับแต่งหน้าใช่ไหม แล้วคือมันก็จะมีแบบ นางแบบในแบบคนอื่น แล้วก็จะมีเป็นช่างแต่งหน้าคนอื่นด้วย แล้วคือสิ่งที่ฉันงงใจก็คือ อยู่เครื่องสำอางฉันหายไปเว้ยแบบ หายไปเลยอะทุกคน ก็คือแบบ งงมากแม่ คือตอนแรกอะฉันเห็นว่ากระจกฉันนะมันหายไป ก็คือฉันใส่ไว้ในกระเป๋าเนี่ยแหละ แล้วมันหายไป ฉันก็เลยงงว่ามันไปไหน ฉันก็แบบด้วยความที่ฉันเป็นคนที่ก็ค่อนข้างที่จะขี้โวยวายหน่อยๆ ฉันก็รู้สึกแบบเฮีย มันหายไปอะไม่ตามดีกว่าเลย นี่สีนี้สีนี้จิ้มผิดสี ลงบริเวณบล็อกตานิดหนึ่งนะคะ คือมันหายไปแล้วเราเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยตามของ แล้วคือแบบเวลาฉันไปงานคอร์สมา ฉันไปมาหลายปีมาก ฉันไม่เคยเจอนะกรณีที่แบบว่า วางของไว้หรือวางเครื่องสำอางไว้แล้วมันหายอะแต่ฉันงงว่าเลยว่ามันหายแล้วแบบประเด็นก็คือกระจกฉันมีขาเดินค่ะ ใส่ไว้ในกระเป๋าแต่สามารถเดินไปหาคนอื่นได้ ฉันงงมากแม่คือแบบไม่มีใครเดินมาขอหรืออะไรทั้งนั้น แล้วก็ ไปใช้เลย ซึ่งฉันก็ได้กระจกคืนค่ะ แต่อย่างอื่นฉันหายค่ะ อาทิเช่น เครื่องสำอางเป็นต้นนะ ฉันงงเหมือนกันว่าทำไมเครื่องสำอางฉันหายไป แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะถือว่าบริจาคนะคะ แต่ฉันก็รู้สึกแบบ ถ้าไปงานแบบนี้อีฉันจะไม่วางของไว้แล้วนะคะ คือฉันเคยวางของที่แบบแนวงานคอสเพลย์อ่ะ ฉันไม่เคยแบบ feel แบบว่าคนรอบตัวeverything หายอ่ะ ฉันงงมากคือแบบไปงานนี้ แล้วแบบอ้าวของหายมากแม่งง คือเหมือน feel แบบเหมือนหยิบใช้มั่วละมั้ง ถ้าแบบจากที่ฉันดูๆนะ คือมันก็มีแหละนะคนที่แบบ makeup บางคนที่เดินมายืมกับบางคนที่นิสัยไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่แล้วก็หยิบไปเลยอ่ะ ฉันไม่ค่อยชอบแบบนั้น สีมันค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงนะคะ เพราะฉันจิ้มนิดเดียวพอค่ะ ปาดบริเวณเปลือกตานะคะ ให้มีความแบบ วิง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 นะเห็นปะมีความวิงขึ้นมาอะไรนิดนึง อาจจะมองไม่เห็นในกล้องเท่าไหร่ เพราะกล้องมันสีสว่างมากทุกคน ก็ตัวนี้ค่ะ สีขาวนะคะ เราจะลงบริเวณกลางตากันเห็นไหม เขามีสีขาวให้เรา ลงบริเวณเปลือกตานะคะ ตรงกลาง แบบนี้ ลงไปลงมายิ่งดูเยอะขึ้นเรื่อยๆ เป็นคนชอบลง glitter ค่ะ ไม่ต้องสังเกตนะคะ ว่าเวลาฉันลงคลิปฉันก็จะมีแต่ glitter เต็มคลิปนะเราใช้เป็นตัวสีอายแชโดว์นะคะ สีน้ำเงินเข้มตรงนี้นะคะ แล้วก็ผสมสีดำนิดนึงนะคะ การผสมสีต้องมาแล้วนะคะณจุดๆนี้ นี่ จริงๆซื้อเป็น palette ที่ใกล้เคียงก็ได้นะ หลายคนน่ะจะชอบมาถามเพว่าแบบว่าเครื่องสำอางตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่ไหน ส่วนใหญ่เพก็จะซื้อมานานแล้ว หรือไม่ก็บางตัวก็แบบมันมีอยู่แบบนานแบบนานมากๆอะทุกคน แล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าเราไปซื้อที่ไหนมา บางทีก็สั่งในเว็บออนไลน์ เว็บบางเว็บก็แบบปิดตัวไปแล้วอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยจะแนะนำแบบหลายๆคนไม่ได้ว่าแบบว่าไปซื้อที่ไหน everything jingle bell ต่างๆ ฉันจะบอกว่ามันไม่ได้สำคัญเว้ยว่าแกจะใช้เครื่องสำอางราคาถูกหรือราคาแพงอะมันสำคัญที่ว่าแกรู้สึกโอเคกับ makeup แกหรือเปล่านะ ว่าแบบว่า makeup วันเนี้ย เฮ้ยฉันใช้เครื่องสำอางนี้ฉันรู้สึกดีอ่ะฉันรู้สึกแบบมันได้อะไรแบบเนี้ยบางคนอาจจะแบบใช้เครื่องสำอางหลักร้อยแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ลองเปลี่ยนเป็นเครื่องสำอางหลักพันก็ได้แต่ว่าถ้าใครแบบโอเคแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ใช้ตัวเดิมนั่นแหละวันนี้เราจะเขียนคิ้วแบบไม่ได้โก่งมากนะทุกคนเราจะพยายามเขียนคิ้วมันดูชดๆหน่อยนะคะตาม character นั่นเองค่ะ เครื่องสำอางดีไม่ดีอันนี้สำหรับเพเองนะเพไม่ได้ว่าแบบแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่เครื่องสำอางดีไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่ความพึงพอใจของ ลูกค้าเนี่ยหรอใช่ปะถ้าเรารู้สึกแบบเครื่องสำอางนี้มันดีคุณก็ใช้ไปแต่ถ้ารู้สึกไม่ดีก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะคะบางทีเพยอมรับว่าเพไม่สามารถหาลิงก์เครื่องสำอางทุกเครื่องสำอางที่เพใช้แต่งบนหน้ามาให้ทุกคนได้เพราะว่าแบบหลายๆอันก็ซื้อมานานแล้วอะไรแบบเนี้ยคือเขาจะแบบว่า เชิญฉันไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเป็นแขกรับเชิญแหละพูดง่ายๆฉันก็เลยแบบว่าไม่ได้เรียกแพงก็คือค่าตัว 2,000 แล้วฉันก็ยังไม่ได้คุยอย่างอื่นเลยแล้วเขาก็บอกว่าค่าตัวฉันแพง ฉันงงมากคือฉันไม่ได้คิด rate ราคา Facebook นึกออกใช่ปะแต่เขาเอาไปโฟกัสว่าแบบว่าเฮ้ยฉันคิด rate ราคา Facebook เข้าใจปะก็คือเขาดูจากแพลตฟอร์ม Facebook ฉันอะเพราะว่า ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงดูแพลตฟอร์มนั้นแต่ว่าคือเพต้องขอแจ้งก่อนในหน้าที่นี้นะสำหรับใครที่จะมาจ้างงานหรืออะไรต่างๆมากมายเวลาเพคิดค่างานให้อะเพจะคิดเป็น rate ราคาของ YouTube เพจะไม่ได้คิดเป็น rate ราคาของ Facebook นะคะ ใช้แปรงหัวตัดค่ะ แล้วเราทำอะไรคะเราจะใช้สี นี่สีออกแดงๆนะคะคือเราอะ ใช้เป็น rate ราคาของ YouTube ใช่ป่ะแล้วด้วยความที่ว่า YouTube เราอะยอด sub มันค่อนข้างที่จะเยอะอะแล้วเราเคยสร้าง Facebook ไว้ แต่ว่า Facebook เก่าเราอะเราปิดเขาเรียกดีละเราลบ Facebook เก่าไปแล้วด้วยความที่ว่ามันวุ่นวายแล้วก็ด้วยความที่ตอนสมัยเด็กอะเนาะเราก็รับ add คนมามั่วๆเราก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบ Facebook เก่ามันมีอะไรก็ไม่รู้อะรู้สึกแบบมันมั่วมากอะทุกคนก็เลย แบบย้ายเฟซไปเลยนะคะแล้วรู้สึกแบบตอนนั้นก็คือ Facebook เก่ามันปิดกั้นการมองเห็นด้วยก็เลยย้ายเฟซไปเลยทุกคนเราก็เลยมาเปิด Facebook ใหม่แล้วคืออันนี้เพเปิดเฟซใหม่ขึ้นมาเลยแล้วมันก็จะยอดติดตามมันก็จะซอฟต์ๆลงหน่อยใช้อายไลเนอร์นะคะกรีดตานะคะ
การกรีดอายไลเนอร์นะคะ ก็จะกรีดให้มันตวัดขึ้นไปค่อนข้างจะเยอะนิดนึง เพราะอยากให้ตาน้องดูเฉี่ยวเนาะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเราก็จะทำการเขียนขนตาปลอมหลอกๆขึ้นมานั่นเองจ้า อ่ะนั่นแหละค่ะ ก็พยายามปลอมเข้าไปให้สุด
ไฮไลท์ดั้งกันนะคะใช้ เราบอกว่า ใน rate ราคางบ 2,000 กว่าของฉันเนี่ยก็คือฉันบอกว่าฉันจะไปทำคลิปให้ โพสต์โปรโมทงานให้และฉันก็ จะไปงานให้ด้วยซึ่งฉันก็งงว่าแบบเขาบอกว่าฉันคิดแพง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันคิดแพงไหมนะทุกคนไปถามคนรู้จักที่เขาทำงานด้านนี้มาแล้วเขาก็บอกว่าไอ้ 2,000 บาทอะสำหรับ YouTube ช่องหลักประมาณนี้มันไม่ได้แพงไปหรอกกว่าเราจะจ้างคนคนหนึ่งได้เนี่ยนะคะทุกคนก็ต้องคิดก่อนว่าหนึ่งก็คือคุณต้องจ้างเขาด้วยการมีที่พักมีค่าที่พักมีค่าเดินทางแล้วก็ค่าตัวให้เขาด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ไปให้คุณนะคะ แล้วก็เคยมีงาน ที่แบบเคยแบบจะจ้างเราด้วยนะอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง ด้วยสถานการณ์โควิดอะเนาะโควิดของฉันมันก็เลยทำให้แบบ เขาก็เลยแบบไม่จ้างแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็ยุบงานไปเฉยๆเลยและฉันก็แบบฉันก็แดกดอกสะเดาฉันไม่รู้นะว่าแบบว่าคนอื่นเขาคืนกันหรือเปล่าแต่ฉันก็คืนด้วยความที่แบบว่าเขาไม่จ้างแล้วก็คืนก็แล้วกันนะเงินนะอะไรแบบเนี้ยซึ่งฉันก็ไม่ได้คิดค่าตัวแพงนะฉันก็คิดค่าตัวอยู่ 2,000 เหมือนเดิมนะคะซึ่งคนรอบตัวฉันแทบจะตีฉันตายเพราะเขาบอกว่าค่า 2,000 เนี่ยสำหรับยอด sub 20,000 แล้วแบบไปทำคลิปให้เขาย้ำว่าให้ทำคลิปให้เขาไม่ได้ทำคลิป vlog มือถือแบบนี้นะก็คือต้องจ้างตากล้องไปต่างหากแล้วก็จ้างช่างตัดต่อต่างหากอะไรแบบนี้ ใช้นะคะ blush on สีส้มนะคะลงบริเวณตรงแก้มการให้แก้มเราดูแบบ อมส้มสุขภาพดีนะคะ จะบอกว่าหลายคนน่ะไม่ใช่3 2 1จะบอกว่าบางคนน่ะทักมาหาฉันเว้ยถามว่าแบบ พี่ทำไมพวกคลิปแบบอีเวนต์นอกสถานที่อะ on คลิปช้าจังต้องพูดก่อนว่า อีฉันจ้างคนตัดต่อนะคะและอีฉันก็แบบว่าต้องรอเขาเพราะเขาก็มีงานประจำของเขา แล้วแบบว่าถ้าฉันจะให้จ้างแบบทำคลิปเดียวแล้วทำให้เสร็จภายใน deadline สิ่งที่เขาทำกับฉันคืออะไรรู้ไหมคะเขาเรียกเงินค่ะ ทุกอย่าง มีการลงทุนเสมอค่ะอย่างเวลาแบบเรามาแต่งหน้าให้ดูใช่ไหมทุกคนคือหลายคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยการแต่งหน้าให้ดูเนี่ยมันก็เป็นเรื่องง่ายๆใช่ค่ะแต่ค่าเครื่องสำอางไม่ได้ง่ายแบบที่คุณคิดนะคะคือเครื่องสำอางที่แบบเห็นก็แก๊กก็แก๊กนี่ก็ล่อไปหลายร้อยเหมือนกันค่ะส่วนพวก คลิปที่แบบเห็นออนสวยๆอะไรแบบเนี้ยอีฉันจ้างนะคะจะบอกว่าสำหรับคนที่ทักเข้ามาถามแบบว่าอุ้ยคุณเพคะถามหน่อยค่ะว่า ถ้าเราจะจ้าง ใช้อายแชโดว์นะคะลง shading หน้านะคะอันนี้ shading ตามรูปหน้านะอันนี้เพจจะเป็นคนหน้าเหลี่ยมเพจจะ shading ให้แบบมันดูเรียวขึ้นมานิดนึง ถ้าเราจะจ้างตากล้องให้แบบถ่ายงานให้เราสวยๆเลยควรจ้างในงบประมาณไหนเพจต้องบอกก่อนว่าตากล้องเนี่ยเขาก็มีค่าตัวของเขานะคะซึ่งส่วนใหญ่อะเพจะจ้างในงบราคา 1,000 บาทขึ้นไปนะคะเพไม่ค่อยจ้างตากล้องบ่อยเพราะเพรู้สึกแบบมันสิ้นเปลืองเงิน เพราะแบบจ้างทีก็หลักพันอะไรแบบเนี้ยนะคะ สำหรับใครที่งานดีๆแต่ว่าถามว่าเฮ้ยงานหลักร้อยมีไหมมีค่ะแต่ว่าพวกงานหลักร้อยเนี่ยก็ต้องดูที่ผลงานด้วยนะว่าเขาจะถ่ายดีประมาณไหนนะคะแนะนำว่าให้ดูที่ port ผลงานของตากล้องคนนั้นนะคะแล้วก็ดูว่าเขาถ่ายแนวคอสเพย์ได้ไหมคือเพยอมรับว่าสมัยที่เพคอสแรกๆอะตากล้องที่ถ่ายเพย์อะมันไม่ใช่ตากล้องที่ถ่ายคอสเพย์ส่วนใหญ่เป็นตากล้องที่ถ่ายงานแต่งงานบวชอะไรเงี้ยเขาก็จะถ่ายออกมาแบบดูกงแกงกงแกงสมรงกงแกงหน่อยคือแบบมันจะดูแบบมันไม่ใช่แนวคอสเพย์มันเหมือนแบบถ่ายภาพเฉยๆอะแบบกูสามารถตั้งกล้องและถ่ายเองได้อะไรแบบเนี้ยนะคะซึ่งพยายามรับว่าแบบตอนนั้นก็พลาดเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกมันถือว่าเป็นประสบการณ์อะไรแบบเนี้ยก็จะมาเล่าสู่กันฟังถ้าจะจ้างตากล้องแนะนำให้จ้างตากล้องที่เคยถ่ายคอสเพย์หรือไม่ก็แบบถ่ายคอสเพย์เป็นอาชีพอยู่แล้วอันนี้จะรู้สึกดีกว่านะคะเราจะไม่รู้สึก fail ที่หลังว่าเฮ้ยทำไมรูปไม่สวยอะไรแบบนี้นะคะต่อไปค่ะเราจะใช้เป็นลิปนะคะสีแดงค่ะ จะบอกว่าตัวนี้ matte จริงอะไรจริงฉันเคยลองใช้ ไปเที่ยว โอเคค่ะ ต่อไปเราจะทำการติดขนตาปลอมนะคะขนตาปลอมที่เราเลือกใช้ในวันนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบ เดียวที่เราใช้แทบทุกเทปเลยค่ะ ไม่ใช่อะไรค่ะ กูไม่มีตังค์ซื้อขนตาปลอมแล้วนะคะ ใช้ที่ดัดขนตาค่ะ ดัดขนตาเข้าไปนะคะ แป๊บหนึ่งผิดด้าน อ๋อ ด้วยความที่เราอยากให้มันมีความแบบน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้เราจะเขียน Dolly Eye กันนั่นเองค่ะ ใช้นี่เลยค่ะ การเขียน Dolly Eye จะทำให้ตาตัวเราดูแบบ น่ารักขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะใช้อายแชโดว์สีขาวใน palette Complete look ค่ะ Complete look แล้วนะคะสำหรับ Yelan ในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะเอาว่าคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรเราก็ไม่รู้เพราะเราเป็นคนที่ random คลิปทุกอาทิตย์เลยนะคะเอาละค่ะก็ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครอยากให้ request ให้แต่งตัวละครอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยค่ะ หรือใครอยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมสอบถามเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปได้นะคะ ส่วนวาร์ปเครื่องสำอางที่เพใช้ในวันนี้เนี่ยเพใส่ไว้ใน description แล้วนะ อย่าลืมกดเข้าไปดูล่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะ follow ผลงานนะคะ ติดตามได้ที่ช่องทาง Facebook IG นะคะ แล้วก็ Twitter ได้เลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย see you later.